สวัสดีครับ วันนี้มาจุด นี่ครับ มาจุดตะเกียงลานเครื่องสวิตช์นะครับ นี่เราไขลานแล้ว เดี๋ยวดับตอนนี้นะครับเราไขลานไปแล้ว คือตะเกียงลานสวิตช์เนี่ย เราจะไขลานนะครับ เนี่ยลานสวิตช์จะเป็นลานแบบนี้ครับ แล้วเราก็ไขลานให้มันทำงานนะครับ แล้วเวลาจุดเนี่ยมันจะไม่เหมือนแสงมันจะไม่เหมือนตะเกียงไส้ผ้าครับ แสงจะสวยมากตะเกียงลาน นี่ครับ เวลาเราจุด เห็นไหมครับ แสงจะออกมาเป็นริ้วอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ถ้าเราลดแสงมันจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราเร่งแสงอย่างเงี้ยเร่งไส้ไขไส้เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ไส้มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ โอ้ สวยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลานเงียบกริบครับ อันนี้เป็น KRANZOW LAMP นะครับ เนี่ยครับ stop ลานทำงานนะครับ เนี่ยครับ stop ลาน เนี่ยถ้าลานไม่ทำงานมันก็จะทำงานจุดเหมือนไส้ผ้าทั่วไปครับ เป็นเปลวขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพราะว่าไม่มีการเติมอากาศ แต่พอเราปลด stop นะครับ เนี่ยครับลานทำงาน พอเติมอากาศเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ แสงมันจะเป็นอย่างนี้เลย สวยเลย เนี่ยครับ นี่เราจุดกลางวันนะครับ โอ้ถ้าจุดกลางคืนนี่ยิ่งสวยเลยครับ ตะเกียงลานเนี่ยมีเสน่ห์มาก เพราะว่ามันให้แสงที่ไม่ธรรมดาครับ นี่ก็ มาทำคลิปไว้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ แต่จริงๆตะเกียงลานเนี่ยมันไม่ได้สว่างที่ไส้นะครับ มันสว่างที่โป๊ะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจุดกลางวันมันจะเห็น มันไม่เหมือนจุดกลางคืนนะครับ คือจุดกลางคืนเนี่ยมันจะสวยมาก เพราะว่าตะเกียงลานเนี่ย มันสวยที่โป๊ะครับ คือมันสว่างที่โป๊ะอะครับ แต่ถ้าเราจุดกลางวันอย่างนี้มันไม่ค่อยเห็นนะครับ มันไม่เหมือนเราจุดกลางคืนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปจุดกลางคืนให้ดู นี่ก็มาทำคลิปนะครับ จุดแบ่งปันให้เห็นแสงของตะเกียงลานนะครับ เผื่อแบบคนที่ไม่เคยเห็น อย่างเงี้ยครับ ก็ ทำคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ